สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับผมนะครับ หัวหน้าแคน A Genro นะครับผม ผมจะมาประกาศเรื่องน่าเศร้าเรื่องหนึ่งนะ ผมหัวหน้าแคนได้คิดออกมาไว้แล้ว ว่าถึงโดนแฮ็กถ้าไม่ได้รหัสคืน ผมจะมาประกาศลง YouTube ว่าผมจะสั่งยุบแคน A Genro นะครับผม แต่ตอนนี้ไม่เป็นไม่น่าเป็นห่วงครับ เพราะตอนนี้เราได้จัดตั้งแคนขึ้นใหม่แล้ว A Genro จะอยู่หนูในความทรงจำของผมนะครับ ว่า เราได้ทำอะไรกับเขาไปบ้าง เราได้เล่นกับเขากับชื่อนี้ได้มากี่เดือนกี่ปีนะครับผม แต่ตอนนี้ก่อนที่หัวหน้าแคนจะโดนแฮ็กไป ตอนนั้นมันยังอยู่เลเวลสี่อยู่ แต่ตอนนี้อยู่ในเลเวลห้า แคนเลเวลห้า มันไม่ ผม ถึงผมบอกจะบอกว่า A Genro มันไม่แคนดังตรงไหนก็ ผมก็ขอประกาศว่า ประกาศทาง YouTube นี้ว่า A Genro จะยุบตัวตั้งแต่จากนี้ไป แต่ว่าจงดีใจกับวันใหม่ ของที่เสียไปแล้วจะไม่สามารถนำกลับคืนมาได้ อันนี้ทุกคนก็คงรู้กันอยู่ ผมตอนนี้ผมได้ตั้งแคนใหม่ขึ้นมาแล้ว แล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นการแข่งนัดแรกของแคน ตอนนี้ผมกับน้องได้สมัครตัวใหม่ไว้แล้ว โดยใช้รหัสเก่าสามเพชรสร้างแคนใหม่ แต่ก็ยังมีพวกคนที่มาจาก A Genro มาเข้าแคนใหม่ผมเหมือนกัน ก็ขอบใจที่อยู่อยู่กับผมไปนานๆ แต่ว่าแคนนี้ผมถึงบอกว่าผมจะยุบ A Genro แต่ว่าผมไม่ได้หยุดอัดคลิปนะครับ จะจะอัพอัพคลิปไปเรื่อยๆ แต่เมื่อมีโอกาสนะ แต่ตอนช่วงช่วงเทอมหน้านี้ผมก็อาจจะหยุดอัพคลิปแล้ว พอปิดเทอมปุ๊บเราก็จะมาอัพคลิปกันใหม่ เป็นการหยุดตัวยาวเลยทีเดียว เกือบสามเดือนครับ แต่ว่าผมก็พูดถึงว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะครับ แต่ว่าของที่เสียไปแล้วมันก็ไม่เอาคืนมาได้ มันก็เป็นตามหลักธรรมชาตินะ แต่ตอนนี้ผมได้สร้างตัวใหม่แล้ว แต่ตอนนั้นผมเอาไปเล่นกับพวกยศขีดครับ เล่นไปปุ๊บโดนด่าว่าโปรปั๊บเลยครับ นั่นแหละครับ พอเล่นไปเล่นมาครับ ตอนนี้ยศหนึ่งวีทองนะครับผม อัตราการ headshot อยู่ที่ห้าสิบสอง อัตราการคิวอยู่ที่แปด แปดสิบสาม อัตราการชนะอยู่ที่เจ็ดสิบสาม อัตราการหลบหนี เก้าครั้งนะครับ ก็ไม่ถึงกับว่าดีมากนะ มันก็ก็ทำให้ผมพอใจได้อีกแบบหนึ่ง การสูญเสียครั้งนี้ผมก็ ตามจริงผมก็ไม่มีแรง ไม่มีแรงเล่น พี บี เลยแหละ คือแบบตอนนั้นพอโดนแฮ็กรหัสไปปุ๊บ ตอนนั้นผมเลิกเล่น พี บี ไปสามวันเลยครับ แล้วทีนี้ก็มายืมรหัสน้องเล่น ก็เลย อยากจะบอกว่า อาเจต อาเจเนอรัลนะครับผม เราจะลาลาคุณส่งแคนนี้ไปไกลๆเลยครับ และเราจะสร้างแคนใหม่ สร้างสัญลักษณ์ใหม่ สร้างโลโก้ใหม่ สร้างชื่อใหม่ และสร้างสถิติการชนะแคนใหม่ และสร้างคนที่อยู่ในแคนนี้ให้มีฝีมือเทียบเท่ากับคนที่เหนือกว่าเราให้ได้ นี่คือจุดมุ่งหมายของแคนที่ผมสร้างนะ ตอนนี้ เราจะไม่พูดอะไรมาก เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม เป็นไอ้นี่อะไรว่ายุไอช่อง เอ้ยไม่ใช่ดิ TalkTalk เออใช่ TalkTalk ID TalkTalk นะครับผม ผมจะเอาไว้คำบรรยายของ YouTube นี้นะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าก็คงจะเป็นการรีวิว การรีวิวของ พี บี นั่นแหละ แต่อาจจะเป็นปืนใหม่ ระเบิดโป่งน้ำนี่ก็อยากจะรีวิวนะ แต่ขอโทษ ตอนนี้ เว็บเว็บที่ถ่ายวิดีโออะ ตอนนี้ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ตอนนี้ยังใช้ไม่ค่อยคล่องเดี๋ยว ก็เลยตัดคลิปโป่งน้ำไป แต่ขอโทษขอโทษที่ รีวิวไอ คลิป ก่อนหน้านี้ที่รีวิว อะไรอะ S S V หกหนึ่ง ป่ะ เออ ไม่แน่ใจ ขอโทษด้วยที่เพิ่งมาลงที่หลัง เพราะว่าผมจะลงตั้งนานแล้วแต่ ตอนไอคลิปนั้นอะผมเปิดคอมค้างไว้ทั้งคืนเลย เปิดตั้งแต่ เท่าไหร่นะห้าทุ่มอะเปิดห้าทุ่ม เสร็จอีกทีตอน กี่โมงก็ไม่รู้ เออ ผมเปิดตั้งแต่ห้าทุ่ม เปิดคอมยาวเลยแล้วก็ปิดหน้าจอไว้ เพื่อ โหลด คอมผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายผมก็ กะว่า จะซื้ออยู่เหมือนกันซื้อมาอัพคอมหรืออาจไม่แน่ซื้อคอมใหม่ไปเลย ก็ ในคลิปหน้านี้ ก็ขอให้มีแต่ ความ ความชอบของทุกคนก็มันอาจจะไม่เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็ ช่วยๆผมหน่อยก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยิ่งดีเลยครับกดติดตามผมยิ่งดีเลยครับ จะช่วยผมได้มากเลยครับแล้วตอนนี้ ผมได้ สร้างกิจกรรมไว้ สองกิจกรรมนั่นก็คือ หนึ่งกิจกรรม YouTube สองกิจกรรม พี บี ครับ เดี๋ยวผมจะบอกแค่กิจกรรม YouTube ก่อนนะครับ กิจกรรม YouTube ก็คือ เมื่อยอด ยอดไลค์เรา ยอด Subscribe เราประมาณสัก ห้าร้อยแล้ว เราจะมีกิจกรรมแจกปลาทูเก้าสิบบาท เก้าสิบนะ ซึ่งเราจะได้เพียงแค่คนเดียวก็เท่านั้น จะได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะเล่นเหมือนกันเพียงแค่ คุณเข้ามาใน TalkTalk เมื่อ ครบห้าร้อย Subscribe แล้ว ผมจะประกาศอีกทีหนึ่งว่าผมจะ ทำคลิป ทำกิจกรรมวันไหนนะครับผม เมื่อหนึ่งหมื่นเอา หนึ่งพัน Subscribe แล้วจะแจกร้อยห้าสิบ หนึ่งหมื่น Subscribe ก็จะเป็น สามร้อยนะครับผม สามร้อยทู ก็จะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ได้ ก็ เมื่อยอด Subscribe ครบตามเป้าหมายที่ผมบอกไป ผมจะแจกบอกกิจกรรมทาง YouTube บอกวันที่บอกเวลาบอก TalkTalk ด้วย เดี๋ยว ID TalkTalk เดี๋ยวผมให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็สวัสดีทุยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัว เพียงเท่านี้แหละ ตอนนี้ผมอยู่ในหน้า YouTube ก็ เอ้ย อยู่ในหน้า Facebook ก็เข้ามา เออ เห็นภาพนี้ก็เลย นึกได้ทำคลิปดีกว่า ก็อันนี้ผมแต่งเล่นๆนะ พอแต่งปุ๊บ โดนแฮ็กปั๊บก็น่าเศร้าใจจริงๆ ก็สำหรับวันนี้ผมบายบาย อา Genro คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม เพื่อรอคลิปใหม่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ของผมลาไปก่อน สวัสดีครับ